สวัสดีครับพบกับผมนัทบอนไซบอนไซฟอเรสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันกับว่าด้วยเรื่องมะพร้าวนะฮะ ว่าจะหามะพร้าวไปทำวัตถุดิบ ในการทำสวนถาดนะฮะ ก็ปลูกไว้นานแล้ว ประมาณ 4-5 เดือนแล้วเพาะเขาไว้ 4-5 เดือนแล้ว ก็ พอดีกระถาง บอนไซว่าง2กระถางครับเลยก็ คิดว่าจะหา มะพร้าวไปทำสวนถาด ให้ดูกันนะฮะ ก็ต้อง เลือกต้นที่ เหมาะสมกับกระถางนะฮะเลือกต้นที่เหมาะสมกับกระถาง วันนี้จะทำสักสอง กระถางนะฮะเพราะว่ากระถางเรา ว่าง อยู่2อัน ต้องเลือกต้นที่แบบ แมทกับกระถาง โอเคผมได้ต้นนี้นะครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็ น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ โอเค เราไปดูลักษณะของเขาเลยก็แล้วกันนะฮะ สำหรับกระถางนี้ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นกระถาง ที่เพาะไว้ประมาณ4เดือน4เดือนน่าจะเข้า5เดือนนะฮะน่าจะเข้า5เดือนแล้วเป็นมะพร้าวน้ำหอม เหมาะ ที่จะลงกระถางนะฮะเหมาะที่จะลงกระถางเพราะว่าลักษณะของมะพร้าวน้ำหอมน่ะ ลำต้นเขาจะอวบ แล้วก็ ใบเขาจะเขียวเขียวมากเลยนะฮะมะพร้าวน้ำหอมลำต้นอวบแต่ค่อนข้างจะเตี้ยเล็กไม่เหมือนมะพร้าวแกงฮะมะพร้าวแกงลำต้นเขาจะอวบใหญ่แล้วก็ต้นเขาก็จะใหญ่ใบเขาก็จะ ลักษณะเขาก็จะใหญ่กว่า มะพร้าวน้ำหอมนะฮะ มะพร้าวน้ำหอมเหมาะที่จะลงเป็นสวนถาด ทำเป็นสวนถาดสวนป่าก็ได้ฮะของ มะพร้าว ต้นนี้ลักษณะเขาก็ โอเคฮะใช้ได้ใช้ได้ ถือว่า รอดแล้ว 4-5 เดือนแล้วถือว่ารอดแล้วหลังจากที่เราเพาะไว้นะฮะ โอเคเรามาลงมือทำกันเลยฮะ หลังจากที่เราลงกระถางแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะเพราะว่า ไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่า ตอนปลูกไม่ทำให้ดูเพราะว่าปลูก2กระถางใช้เวลาค่อนข้างนานฮะ ใช้เวลาในการ ปลูกค่อนข้างนานเลย ตัดมาให้ดูตอนที่มันเสร็จเลยฮะ ก็ จัดไว้ในสวนฮะจัดไว้ในสวนไว้ดูไว้ประดับสวน มุมกินกาแฟ ตอนเช้าๆ เป็นไม้ใกล้ตัวฮะมะพร้าวเป็นไม้ใกล้ตัวเราสามารถเอามาจัดเป็นสวนถาดสวนป่าหรือ เป็นบอนไซแบบ ทรงต้นทรง โชกลาทำได้หมดฮะมะพร้าวทำได้หมด เป็นไม้ที่ ไม่ได้แพงอะไรหาเก็บ แล้วก็มาต่อยอด ทำให้เขาสวยงามดู มีค่าขึ้นมาฮะ ดีกว่าปล่อยเขาไว้ให้ แห้งเหี่ยวตายไปเฉยๆ สำหรับกระถางสองกระถางนี้แต่ก่อนเป็นกระถางของไม้บอนไซนะฮะผม เอาไม้ออก เพื่อจะไปอนุบาลเขาไว้เพราะว่าเขาดูลักษณะเขาไม่ค่อย แข็งแรงนะครับมาสำหรับไม้บอนไซ ก็เลยได้กระถางว่างมาสองอันก็ จังหวะของ ต้นมะพร้าวเรา เริ่มแข็งแรงแล้วด้วยก็เลยเอามาลงกระถาง จัดไว้ดูในสวนฮะร่มรื่นดี ปล่อยปลาปล่อยอะไรไว้ อากาศร้อนๆช่วงนี้ ก็พยายามเข้าสวนให้บ่อยขึ้น เวลาทำงานเหนื่อยๆอากาศร้อนก็ มานั่งพักในสวน ทำงานอยู่กับบ้านนะฮะก็ ข้อดีของทำงานอยู่กับบ้านก็ประมาณนี้ฮะ เข้าสวนได้บ่อย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้อง ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นัดบอนไซนะฮะเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการสร้างงานต่อไป เรียนรู้และสร้างงานไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ